สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ กับข้าวเย็นนี้นะคะ เมนูกับข้าวเย็นนี้นะคะ จะแกง บอนนะคะ บอนใส่ ภาพยนตร์ค่ะหนังเข้ม หนังเข้มนะคะ อันดับแรกเราต้องจีก่อนนะคะ อันดับแรกต้องมาจีแบบนี้ก่อน จีให้มันไม่ไหม้นะคะก็ไปทุบออก แล้วก็ต้ม นี่นะคะ จีแล้วเราก็มาทุบเด้อค่ะเด้อ บอร่อนมันได้ดอกบ่เป็นหยังต้มแล้วเราก็ มันก็จะเปื่อยออกเองนะคะ ต้มใส่หม้อ ต้มใส่หม้อเลยให้มันเปื่อยนะคะค่อยเอามาหั่นนะคะ หั่นแล้วก็แกงนะคะ ยาพาเรากินข้าวก่อนไปวัด
มันข้าวจี
มันข้าวจี
อืม นี่ยังสุดแล้ว
นี่นะคะ เราจะแกงบอนนะคะ แกงบอน ลวก
บักกระเบือเลย
ลวกจังหน่อยกับพ่อบอกพี่
เออ
เออในแล้วนี่สิตามแล้วนี่เอาโซ่ฝีมือเนี่ย
เอาจองมากินนะ
ลวกนะคะ ทีนี้เราก็จะแกงแล้วนะคะ
บอนหวาน
บอนหวาน
บอนมันเละ น้ำบ่แม่น บอนกะ
เห็นน้ำมันออกเนาะค่ะเนาะน้ำต้มเมื่อกี้เขาลวกนะคะ เอาน้ำคั้นมันออกนะคะ บางคนก็สิคั้น
บ่คัน
ปล่อยกินอะไรอย่าคั้นคอ
อืม บอนคันก็ต้ม ส้ม
น้ำแกงคือแกงหน่อไม้เลยเด้อค่ะนี่โขลกพริกใส่ข้าวเบือเนาะแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไป
บ่เผ็ดก็ตำซะแล้ววะ
ใส่แล้วพอตามใส่ฟองกระเบือ
ตำไป
ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ซ้ำนี่บ่
เออ ใส่จำนี่ล่ะ
นี่นะคะ เมื่อกี้ลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าด้วยน้ำหนึ่ง
เอาหนังเค็มมานี่
นี่หนังเค็ม
อืม บยานมันเปื่อยหรอกหนังเค็ม
ต้มเปื่อยแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะนัวนัวเค็มๆ
อืม เรา
จงไว้อยู่สองตอน ต้มแล้วจงไว้ ใส่แกงขี้เหล็ก
นั่นล่ะ
มันได้ มันได้ห้าอัน
ห้าสิบบาทบ่
ห้าสิบบาทในห้าตอน เราต้องคนบ่อยๆนะคะ ย่านข้าวเบือมันติดหม้อ
ถ้าเบื่อติดหมอ
ข้าวเบือเป็นข้าวเหนียวเนาะ
กดมันยังหนักกับไข่
ไม่เจ๊ไปและบอก ครับ เดือดเต็มที่แล้วนะคะข้าวเบื่อสุกแล้ว
เออไม่ใหญ่อัน
ข้าวเบื่อสุกแล้วก็เอานี่ลงเลยนะเบเนาะ
เออว่าจะทำมันเปื่อยแห้งนะ
อืม
โอ้ ไม่ใหญ่อันนั้นอ้อมโอ้ยละอ้อมอวนจนว่าแต่วิลิ
ไป ไม่ใหญ่ได
ไม่ใหญ่อันนั้นโอ้ยน้ำหน่อยโพดอีละ
เอาอีกอยู่บ่น้ำ
เออเอาน้ำมาใส่จักหน่อย อืม
เทผงชูรสแล้วบ่
ยังเอาไว้ ใส่ผงชูรส
ขาดไม่ได้
อืม
ผักชะอมนะคะเมื่อกี้นะคะ
มันยามมันเปื่อยปรุงให้ โอ้ไฟนี่ได้การได้การ
ลูกคักแล้วแก๊สบ่สู้ขึ้นแล้ว
อืมใช้ละไหมสุก
ชิมมันนี่
อืม
เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง
อย่างผงไปใส่ปีกอันน้ำปลาฉีกใส่
อืม
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ปรุงบ่นี่
สุกแล้วเนาะ
เอาไม้มาอันหิวหูมันเวมันห่อน จืดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลากับน้ำปลาร้าต้มน้ำกระไดจังหน่อย อ๋อใส่เกลือ ใส่เกลือแทนอืม เรียบร้อยนะคะเมนู แกง แกงหนังเค็มใส่บอน
แกงหนังเค็มใส่บอนพี่น้องเอ้ยนี่
แซ่บคักเลยค่ะ
เออตอนเด็กๆหนังเค็ม
เอาตากินมานี่ก่อนไปวัดนั่น เอาตากิน ตากินแล้วก็ไปวัด แซ่บบ่วันนี้ แซ่บแล้ว
อืม
ข่อยละอยากคันคอกินยามใด
เอา บ่ถือกันเนาะ
ซิมซื่อๆยังคันคอเลย
ก็ก็กินหนังเค็มเลย
อืม
สร้างบ่ถือกันเนาะ
เอาข้าวฮ้อนบ่ ยาย
เออ เอาหอนมันเด้อกัน
กินนะคะ กินแล้วก็ไปวัด แซ่บบ่เบะ
แค่กันนั่น
บ่เอิ้นโพะบ่
สุดยอด
เป็นหยังโพะจะกินพร้อมทุกข่อยก็ได้
อืม
เบะกินก่อนเบะจะไปวัด เอิ้น เอฟ ซี กินแหน่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวแลงก็ แกงบอน ใส่หนัง
บ่ซ่อนบ่
ตกกระเท้ากินหนังจิ้มเนี่ย อืม จางก็จังเอาน้ำปลาใส่เด้อกับปลาจาง
ข้าวก็ฮ้อนๆเลยค่ะข้าวไหม้หนึ่งฮ้อนๆเลยเด้อค่ะนี่
อืม
ข้าวไหม้หนึ่งฮ้อนๆขาวจั๊วะเลย
แซ่บหลาย เครื่องก็ห้อยข้าวก็ห้อย
อืม
อืม
แซ่บก็กินหลายๆโอ้ข้าวหอมหอม ข้าวก็คอ เรียบร้อยนะคะเมนูเย็นนี้ของเรา
พอดีเลยสั่งห้ามา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ
แซ่บหลายฮ้อนหลาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เว้าก็บ่ได้
สวัสดีค่ะ